ค่ะกับ channel Nonny.com เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญเป็นน้องแจนนะคะ วันนี้เราจะไปซื้อ ภารกิจนะคะ เราจะไปซื้อลืมเลย ไม่มีรีโมท <laughs> ออกประตูไม่ได้ วันนี้เรามีภารกิจนะคะ จะไปซื้อไข่ไก่แล้วก็ซื้อโอวัลตินซื้อโอเลี้ยงนะคะ ก็แบบไปตลาดแต่จริงๆเราต้องไปเรียนพิเศษตอน 8:30 นะเนี่ย <gasps> จะทันไหมเนี่ย8 โมง นี่มัน7 โมงแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะได้กุญแจแล้ว น้องแจนไปไหนเนี่ย มีคนบอกว่า น้องแจนดูไอ้นั่น แบบ แต่ว่าคือเขาไม่เคยอัดคลิปนะคะ โอเคกล้องอาจจะสั่นนะเนี่ย เตรียมถุงไว้ใส่เลย อันนี้มีเป็นรังไข่นะคะ เพราะว่า เวลาเขาให้มาเขาจะ ถือที่น้องแจน เวลาเขาให้มาเขาจะให้มาเป็น ใส่ถุงมาแล้วก็เลยเอาเตรียมรังไปเลย ไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ อย่างแรกเราจะซื้อ อุ้ยมีพระบิณฑบาตด้วย อย่างแรกนะคะ เราจะซื้อเป็น ต้องเดินไปตรงนู้นเลยนะคะ มันไกลมาก โอเค เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นซอยโบราณ มันไม่เชิงตลาดหรอก แต่มันจะเป็นเหมือนซอยที่มีคนขายของ มีร้านอะไรต่างๆนานานะของเล่นก็มี แต่คือเป็นของเล่นโบราณไงแบบ ของเล่นเด็กโบราณ <laughs> ไม่ใช่ เป็นพวกลูกอมสมัยก่อนอะไรเงี้ยดูซอยค่ะ นี่ ค่ะร้านของเล่นยังไม่เปิด เอางานถือเลย ให้น้องถือทุกอย่าง นี่นะคะไปถึงแล้วมีคนใส่ชุดดำเลย คืออันนี้ตั้งแต่เราเกิดแล้วมันก็มีแบบนี้แล้วค่ะ มันโบราณมาก เป็นแบบอดีตนะคะ
จะจบเส้นเส้นจม
ร้านขายขนม ร้านขายของชำก็มีนะคะนี่ ของเล่นก็มีอ๋อ ค่ะเมื่อกี้เจอหมา ก็มีร้านขายผลไม้นะคะ แล้วก็มี ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเลย เป็นเหมือนภารกิจนะคะ นี่คือมาซื้อเองประมาณครั้งที่2ต้องมีคนมาด้วยแบบน้องญาติอะไรเงี้ย ก็มีร้านขายข้าวแกงด้วยค่ะ
กลับมาดุมากเลยที่นู่นเขาเคร่งครัด
โอเคค่ะ ถึงแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอไปเลือกก่อนนะคะ